สวัสดีครับ กลับมากับ SpeedDrifter ครับ ก็กลับมาลง rank กันครับผมใช้ รถ เอ่อจักรยานนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่จักรยานครับ เป็น เอ็ม วัน ครับ ชื่อว่า Child's Play Bike ครับ คันนี้ก็มาจากการที่ว่าสะสม ของสแตมป์ครับของอีเวนต์นะครับ เก็บสะสมได้ก็ถึงวันที่ สอง พฤษภานี้นะครับผมถ้าใครเพื่อนๆอยากใช้คันนี้ก็ไปเก็บสะสมกันเลยได้เลยครับผมเพราะคันนี้ก็จะมีให้ถึงวันที่ สอง พฤษภาก็ได้แล้วคันนี้มาลง rank กันก็แจ่มแจ่มดีครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆของคันนี้ครับ ก็คือ เอ็ม วัน เป็น Child's Play Bike เป็นรถเอ่อปั่นเล่นของน้องๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลง rank กันเป็นสนามที่ สาม ครับผม ก็คือว่าเอ่อ เอ่อคุณสมบัติพิเศษก็คือเมื่อใช้ Mini Boost ครับผมที่เลี้ยว เอ่อจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นครับผมที่เลี้ยวก็คือหมายตอนเข้าโค้งอะไรลักษณะนั้นผมก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมามากขึ้น เดี๋ยวเราก็เอาคันนี้ครับไปลงได้เลยครับ มีหมีมีตุ๊กตาหมีหน้าตะกร้าด้วยครับร้ายจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูครับลง rank กัน ก็ เข้าสนามเลยครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับออนไลน์กันไปครับผม ถ้าเพื่อนๆเอ่อคนไหนเล่นก็ add มาได้นะครับ ยินดีครับผมยินดีครับ แล้วก็เผื่อได้ลง rank กันครับผมครับผมก็เนี่ยครับเข้าไปสนามแล้วครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับสนามนี้ ก็เดี๋ยวจะดูว่าสนามที่สามนี้จะ ติดอันดับหรือเปล่าครับผมรถคันนี้ของ รถน้องเอารถน้องมาซิ่งครับมาซิ่งกัน เดี๋ยวรอสักครู่ครับตอนนี้เข้าเกมมาแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็ มีอยู่คันเดียวครับที่ใช้ครับผมแล้วก็มี Emperor สองคันครับผมเดี๋ยวเนี่ยครับออกตัวล้อฟรีเลยครับผมสอง หนึ่งสตาร์ทไปแล้วครับสตาร์ท perfect ด้วยครับผมก็นำขึ้นมาก่อนเลยครับ ก็ตอนนี้ก็นำอยู่ครับ แล้วก็มีที่สองตามมาสอง สามตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งครับผมที่สองก็ตามมาที่ก้น ติดติดมาเลยครับ เห็นชื่ออยู่ครับ เห็นเงาชื่อ แล้วก็ตอนนี้ผมสนามนี้ก็ ค่อนข้างจะก็เล่นอยู่ประจำเหมือนกันครับผมสนามนี้ไปครับผม ตอนนี้ก็นำไปแล้วครับ ดูจากแผนที่ก็ ประมาณหนึ่งโค้งใหญ่ๆครับผมหนึ่งโค้งใหญ่ๆก็นำที่สองอยู่ ตอนนี้ผมก็ขับ ยังนำอยู่ครับประมาณโค้ง ก็โค้งห่างๆเลยครับผมเพราะชื่อก็หายไปแล้วจากแผนที่นะครับผม ตอนนี้ก็ขับ ขับให้ดีครับผม แล้วก็อย่าพยายามสะดุดน้อยที่สุด อ้าว เอ้ย พูดไม่ทันไรก็สะดุดเลยครับผม นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังนำอยู่ประมาณหนึ่งโค้ง ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับ เข้าโค้งก็ ไปครับ ตอนนี้ ความเร็วก็โอเคครับผม สองร้อย ปลายๆครับ ก็เล่นกับเทอร์โบก็ใช้ได้ครับผมโอ้ยตกไปแล้วเนี่ยครับ ตกไปเลยครับไม่เป็นไรครับก็ยังนำอยู่ครับดูแผนที่ครับผม ตกก็ยังไม่เสียหาย ดีที่นำห่างมาเยอะครับผม เนี่ยครับก็ยังนำอยู่ครับประมาณโค้ง ประมาณหนึ่งโค้งใหญ่ๆเลยครับผมตอนนี้ก็ยังขับขับได้โอเคครับสบายใจไปครับผม แต่ก็นำให้ห่างสกิดน้อยที่สุด เพื่อความปลอดภัยครับในการที่จะคว้าแชมป์ได้ครับตอนนี้ ไปครับผม ตอนนี้ก็ไปรอบที่สองแล้วครับรอบที่สองก็ยังนำอยู่ครับ ที่สองก็ตามมายังไม่เห็นเลยครับยังไม่เห็นชื่อก็ขับสบายใจครับตอนนี้ ก็สนามนี้ก็มาคนเดียวครับมาคนเดียว ที่สองหายไปครับทิ้งที่สองหายไปเลยครับ ก็ขับแบบสบายใจครับผม สกิดให้น้อยครับผมสกิดให้น้อยแล้วก็วิ่งกันยาวๆใช้เทอร์โบทำเวลาไปครับผม ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับ ขับไปครับสบายใจไม่มีคู่แข่งมา ไล่ก้นเราครับผม ตอนนี้ก็ในแผนที่ก็หายไปเลยครับที่สอง หาไม่เจอนะครับที่สอง ตอนนี้ผมก็ทำเวลาเอาครับขับแข่งทำเวลาครับ ที่สองก็ยังเห็นลิบๆเลยครับดูจากแผนที่นะครับตอนนี้ เห็นไกลๆอยู่สนามนี้ก็ไม่มีอะไรพลาดผมน่าจะวินวินจบไปครับน่าจะเข้าที่หนึ่งได้ ก็กล้าพูดได้ความมั่นใจเลยครับเพราะว่าตอนนี้ ทิ้งห่างมากครับคงไม่มีอะไร ปาฏิหาริย์อะไรแน่นอนครับผม ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับไปครับปืดไม่ตกครับครั้งนี้ไม่ตกสนามครั้งที่แล้วก็ตกไปครับครั้งนี้จะไม่ตกครับผม ไปครับตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับหายครับนำหาย ทิ้งยาวๆครับนำหายวิ่งสบายใจครับ เนี่ยครับใกล้แล้วครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับอีกโค้งประมาณสักหนึ่งโค้ง ไปครับ ตอนนี้ก็นำอยู่ครับนำอยู่ ที่สองหายไปเลยครับทิ้งไปครับ สอง สาม สี่หายหมดแล้วครับเรียบร้อยครับผมเข้าที่หนึ่งครับ ค่ามาคนเดียวครับผมสถิติใหม่ด้วยครับสามนาทีสอง เนี่ยครับ ก็เข้าเส้นชัยแค่คนเดียวครับผมก็เป็นรถ รถของน้องครับปั่นเล่นในซอยมาใช้ครับผมรถคันนี้ เอ็ม วัน ครับผม Child's Play Bike นำเสนอ เนี่ยครับก็ยืนโพเดียมคันเดียวแล้วครับโดดๆสนามที่สามครับมาคนเดียวครับข้ามาคนเดียว เนี่ยครับ Domination นะครับ Speed ก็คือได้แชมป์สนามนี้หลายครั้งครับผม ก็ได้ได้กันไปครับ เป็นที่จารึกกันไปครับตอนนี้ก็ไปดูเอ่อเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันครับผม เนี่ยครับคะแนน อี ซี ยู ก็สามศูนย์แปดครับแล้วก็คะแนนแรงก็สองสองหนึ่ง เนี่ยครับขึ้นมาครับตอนนี้ผมอยู่แรงสามสิบเก้าแล้วครับผม ดิฟไปหกสิบเอ็ดครั้งครับผม ก็เป็นที่หนึ่งไปครับเข้าอยู่คนเดียวครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับให้กำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ